สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับครูลีอาแล้วก็ The Diva Studio นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนท่อนฮุกเพลง Snapping ของ CHUNG HA กันค่ะ ท่าแรกนะคะ เราจะเริ่มโดยการยืนเอาขาซ้ายไว้ด้านหน้าแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะเราจะใช้มือค่อยๆผลักออกไปด้านหน้าแบบนี้นะคะ ผลักดันออกไปแบบ ส่วนลำตัวนะคะ เราจะทำการหมุนหน้าอกนะคะ โดยวนไปทางขวานะคะ พร้อมกับผลักมือออกอย่างนี้นะคะ ก็จะเป็นผลักแล้วเวฟอย่างนี้ ที่ ห้า หก เจ็ด แปด จากนั้นนะคะ เราจะก้าวขาขวาออกมานะคะ พร้อมกับชูมือขึ้น แล้วก็เอียงหัวไปด้านขวานะคะ แล้วก็ย่อพร้อมกับดึงมือลงมาอย่างนี้นะคะ ก้าวเอียงย่ออย่างนี้นะคะ ก้าวเอียงแล้วก็ย่อ ตรงคำว่า snapping พอ snapping เสร็จปุ๊บ เราจะเตะขาขวานะคะ พร้อมกับไขว้มือแบบนี้นะคะ เตะไขว้ เตะไขว้นะคะ สองครั้งนะคะ จากนั้นเราก็จะใช้มือขวานะคะ แตะลงข้างๆเอวแบบนี้ หักข้อมือลงนะคะ แล้วก็โน้มตัวไปด้านหน้านะคะ วนสะโพกไปด้านหลัง วนจากซ้ายมาจบด้านขวาแบบนี้นะคะ มือเราก็จะกวาดขึ้นไปด้านหน้าพร้อมๆกัน จากนั้นก็ปาดแล้วก็สะบัดปาดสะบัดนะคะ ส่วนสะโพกเราจะเป็นซ้ายขวา ซ้ายขวาแบบนี้นะคะ อ่ะ ตอนนี้นะคะเราได้หนึ่ง แปดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทวนทั้งหมดแปดนี้กันอีกทีนึงค่ะ ไปที่ ห้า หก เจ็ด แปด และ หนึ่ง แอน สอง แอน สาม สี่ แปด ห้า หก แอน เจ็ด แปด แอน เราจะใช้ขาซ้ายนะคะ ส่วนมือก็จะทำไขว้เหมือนเดิมเลย เป็นยกและไขว้ ยกและไขว้อย่างนี้นะคะ เป็น หนึ่ง แอน สอง แอน แตะหัวไหล่ตัวนะคะ ส่วนลำตัวเราจะโน้มไปด้านซ้ายนิดนึง แล้วก็ค่อยๆขึ้นมานะ คล้ายๆกับการเวฟขึ้นมาแบบนี้ ส่วนขานะคะ เราจะเป็นหุบกลาง หุบ เราจะใช้ปลายเท้าในการช่วยนะคะ เป็นหุบกลาง หุบ หนึ่ง แอน สอง แอน หุบกลาง หุบ จากนั้นนะคะ ก็จะโบกมือนะคะ เป็นซ้ายสะบัดขวา ซ้ายสะบัดขวา อย่าลืมสะโพกนะคะ ก็จะเป็นซ้ายขวา ซ้ายขวา ทำเหมือนเดิมเลย อ่ะ คราวนี้ผ่านไปสองแปดแล้วนะคะ ห้า หก เจ็ด แปด เสร็จปุ๊บ จากนั้นเราจะโพสที่ หนึ่ง สอง ทิ้งสะโพกด้านซ้ายนะคะ ซ้าย หนึ่ง สอง สาม สี่ and ห้า หก คือเราแค่สลับข้างเฉยๆเลย แล้วเอามือมาจับที่ขา เอาขาไขว้ไปด้านหลังนะคะ โพสที่ เจ็ด แปด สี่ โพสเนาะ เราจะทำ snapping ไปด้านหน้านะคะ ทำเหมือนดีดนิ้วเลยค่ะ ดีดนิ้วไปด้านหน้า ส่วนขานะคะ เราจะใช้ส้นเท้าบิดออกนะคะ บิดออก บิดออก ส่วนด้านในเราจะงอเข่าไว้ snapping snapping จากนั้นเราจะหมุนมือแบบนี้ เริ่มจากมือขวาอยู่ด้านบนนะคะ แล้วก็เปิดมือสองฝั่ง ย่อ snapping snapping หมุน เก็บ ตอนหมุนนะคะ ให้เราเอาเท้ามาชิดเลยนะคะ จากนั้นเตะขาขวาไปด้านหน้านะคะ พร้อมกับยกแขนขวาขึ้นด้วยเนาะ เป็นเตะ แล้วก็วางเท้าลงนะคะ กวาดมือ ส่วนสะโพกเนี่ยให้เรากวาดไปด้านหน้า พร้อมกับกวาดมือแบบนี้นะคะ จากนั้นกางขาขวาออกมานะคะ ย่อนิดนึง แล้วก็เป็นลูบคอลงนะคะ ที่แอนแปด เป็นเงย แล้วก็ลูบ อย่าลืมเงยก่อนลูบนะคะ แอนแปด โอเค เดี๋ยวเรามาทวนกันนับตั้งแต่แรกกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ไป ห้า หก เจ็ด แปด และ หนึ่ง and สอง and สาม สี่ แปด ห้า หก เจ็ด แปด and หนึ่ง และ สอง and สาม และ สี่ and ห้า หก เจ็ด แปด โพสหนึ่ง สอง สาม สี่ and ห้า หก เจ็ด แปด and snapping snapping สาม เตะ สี่ and ห้า หก เจ็ด ลูบที่ แปด จากนั้นนะคะ เราจะเอามือไปไว้ด้านหน้านะคะ แล้วก็หักข้อมือแบบนี้นะคะ ตรงคำว่า I know I know นะคะ ฟีลเหมือนว่าฉันรู้น่าอะไรประมาณนี้นะคะ ส่วนขานะคะ ตอนที่เอาปลายมือลงนะคะ เราจะหุบเข่า พอเปิดมือขึ้นก็จะอ้าออก หุบ อ้า ส่วนลำตัวทั้งหมดนะคะ จะโน้มไปด้านขวาหมดเลย หัวเราจะก้มตามมือเลยนะคะ เป็นก้มเงย ก้ม เงย ก้ม เงย ทำสามครั้งนะคะ จากนั้นให้เราตบแขนซ้ายไปด้านหลังแบบนี้ แต่ตบเร็วนะคะ แล้วก็หันมองมือด้วย ตบ ทุกครั้งที่ตบนะคะ ให้เรายกขาขวาขึ้น แล้วก็หันมองมือที่ฮึบ นี่นะคะ I know I know I know ยกวาง จากนั้นเราจะทำนิ้วชี้แบบนี้นะคะ เป็นปัดออก ปัดออก ปัดออกนะคะ ให้เราย่อเข่าด้วยนะคะ แล้วก็ยกสะโพกขวาขึ้นนะคะ เป็นยก ยก ยกนะคะ จากนั้นตบมือสองครั้ง เอาแขนลง and หนึ่ง and สอง and สาม และสี่ and ห้า และหก and เจ็ด ตบลง ทำมือแบบนี้นะคะ snapping นะคะ สไลด์ขาซ้ายลงนะคะ พอสไลด์เสร็จปุ๊บนะคะ เราจะกางขาขวาออกมานะคะ จากนั้นจะทำคอไปด้านขวานะคะ สองครั้งที่ snapping snapping เอาขาขวานะคะ มาชิดพร้อมกับสะบัดหน้าไปด้านซ้ายนะคะ กางขาแล้วหันกลับมาค่ะ จะทำท่าเดิมที่ I know I know I know ยกวาง and ห้า และหก and เจ็ด ตบลง แล้วก็จะทำ snapping จากนั้นตรงคำว่าอู้นะคะ เราจะปาดแบบนี้นะคะ โดยที่เอามือขวานะคะ ปาดบนหัว แล้วก็ใช้มือซ้ายปาดด้านหน้าแบบนี้ พร้อมกับย่อเข่าด้วยนะคะ จากนั้นทำ snapping snapping แล้วก็จะเป็นจบท่อนฮุกนะคะ เดี๋ยวเรามาทวนท่อนหลังนี้กันค่ะ พอแปดเสร็จปุ๊บ and หนึ่ง และสอง and สาม และสี่ and ห้า and หก และเจ็ด ตบลง จากนั้นทำ snapping slide อู้ and snapping snapping หันกลับ and I know I know I know ยกวาง and ห้า และหก and เจ็ด and แปด snapping อู้ and snapping snapping แล้วก็จบค่ะ โอเค คราวนี้เรามานับรวมกันทั้งสองท่อนนะคะ ไปที่ ห้า หก เจ็ด แปด และ หนึ่ง and สอง and สาม สี่ ปาด ห้า หก and เจ็ด และ แปด หนึ่ง and สอง and สาม และ สี่ and ห้า หก และ เจ็ด แปด and หนึ่ง สอง โพส สาม สี่ โพส ห้า หก เจ็ด แปด and snapping snapping หมุนแล้วเตะปาด ห้า หก เจ็ด ที่ แปด แล้วทำ I know I know I know ยกวาง and ห้า และ หก and เจ็ด and แปด snapping อู and snapping snapping หันและทำ I know I know I know ยกวาง and ห้า และ หก and เจ็ด และ แปด snapping อู สุดท้าย and snapping snapping และจบค่ะ
뿌옇게 번지는 perfume 물 같은 나를 탁하게 해 You go on fade away. 번지는 purple rain 또 왜 이렇게 슬프니?